ต้านไม่ไหว น้องเดมี่ยิ่งโตยิ่งเก่งแถมออร่าสวยเป๊ะ กลายเป็นหนูน้อยขวัญใจมหาชนที่มีคนติดตามเยอะมากๆสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่ลิเดียกับคุณพ่อแมทธิว ต้องบอกเลยว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่หน้าดีกันยกบ้านเลย และที่สำคัญน้องเดมี่กำลังจะมีน้องแล้วจ้า เพราะแม่ลิเดียได้ออกมาประกาศว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่ 3 แหมบ้านเนี้ยเขาขยันกันจริงๆ วันนี้เจ๊จะพาไปส่องความน่ารักของน้องเดมี่กัน ต้องบอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียวนะ ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว โครงหน้าก็ชัดเจน สวยสง่า แถมยังมีความน่ารักบ้องแบ๊ว ตาโตกลม แก้มยุ้ยหน้าฟ้าจริงๆ นอกจากนี้ด้านความสามารถของน้องเดมี่ก็เก่งไม่แพ้หน้าตาด้วย สังเกตจากที่แม่ลิเดียเนี่ยลงคลิปพัฒนาการของหนูน้อย ถ้าใครเห็นก็ต้องยกนิ้วโป้งให้สิจ๊ะ ทั้งเก่งทั้งฉลาดแถมออร่าความสวยก็เป๊ะแบบเนี้ยไม่ให้แฟนคลับหลงรักได้ยังไงล่ะจ๊ะ